เรามาดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้บอกว่าจงหาพจน์ที่สิบห้านะคะเราเขียนแทนด้วย เอ สิบห้า นะเหมือนกันถ้านักศึกษาเข้าใจ ลำดับเลขคณิตเราก็จะอ่านหนังสือแล้วเข้าใจลำดับเรขาคณิตได้นะคะ โจทย์นี้อยู่ในหน้าสองร้อยสี่สิบสี่นะคะ บอกว่าให้หาพจน์ที่สิบห้าของลำดับ สอง หก สิบแปด แล้วก็ห้าสิบสี่นะ ความคิดเหมือนกันเลยเราจะหาพจน์ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราต้องหาพจน์ที่ n ให้ได้นะคะ พจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปในลำดับเรขาคณิตหาได้จากสูตร an เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งใช่ไหมคะ เอ หนึ่ง หมายถึงพจน์ที่หนึ่งของลำดับ ในโจทย์ข้อนี้ก็คือสอง r คืออะไรนะ r คืออัตราส่วนร่วมซึ่งหาได้จาก พจน์ที่อยู่ข้างหลังหารด้วยพจน์ที่อยู่ข้างหน้านะคะเพราะนั้นก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็เป็นสามนะอย่าลืมนักศึกษาอย่าหาที่เดียวอันตรายนะคะ อลองหาดูสักสองแห่งอ่าสิบแปด ห้าสิบสี่หารด้วยสิบแปดได้ สามเพราะนั้นอัตราส่วนร่วม r ในโจทย์ข้อนี้คือสามนะคะก็เป็นสองคูณสามยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะนี่คือพจน์ที่ n นักศึกษาต้องการพจน์ที่เท่าไหร่เราต้องการพจน์ที่สิบห้าใช่ไหมคะก็คือ n ตรงนี้ถูกแทนที่ด้วย สิบห้า อ่า n ตรงนี้กับ n ตรงนี้คือ n ตัวเดียวกันนะคะเพราะนั้นถ้าตรงนี้ถูกแทนที่ด้วยสิบห้าตรงนี้เราก็แทนที่ด้วยสิบห้าเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นสิบห้าลบหนึ่งนะเพราะนั้นเราจะได้พจน์ที่สิบห้าเป็นสองคูณกับสามยกกำลัง สิบสี่นะคะอ่าในพจน์ที่สิบห้าในลำดับเลขคณิต ตัวเลขอาจจะไม่สวยงามไม่ลงตัวเพราะว่าลักษณะสูตรเป็นเลขยกกำลังเยอะๆเราก็ตอบติดเลขยกกำลังอย่างนี้ไว้เลยนะคะ นักศึกษาดูในสมุดบันทึกบ้างนะคะ อาบอกว่าในโจทย์ข้อนี้ทราบว่าพจน์ที่หนึ่งเป็นสองพจน์ที่สี่มีค่าสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะถามว่าพจน์ที่แปดมีค่าเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมแปลประโยคภาษาออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่าวิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิมเราจะหาพจน์ที่เท่าไหร่เราต้องรู้พจน์ที่ n พจน์ที่ n หาได้จาก เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะพจน์ที่ n ย่อมติดตัว n เอาไว้เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้พจน์ที่ n เราต้องรู้ เอ หนึ่ง กับ r ก็คือต้องหาตัวแปร สองตัวใช่ไหมคะตัวแปรสองตัวจะหาได้ก็ต้องมีสมการสองสมการนะคะอ่า นักศึกษาจะเห็นว่าเขาให้ข้อมูลมามีสองสมการนะสมการที่หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับสอง สมการที่สอง เอ สี่ เท่ากับสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดตรงนี้เนื่องจากเราอยากทราบ เอ หนึ่ง กับ R นักศึกษาจะต้องเขียน เอ สี่ ให้เป็น เอ หนึ่ง กับ R ซึ่งจะเขียนได้เป็น เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลังสามใช่ไหมคะเท่ากับสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ด เป็นสมการที่ สองนะอันนี้การแก้สมการในลำดับเลขคณิตเนื่องจากลักษณะของพจน์เป็นการคูณเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องแก้โดยการ เอามาหารกันนะคะอ่าสมการที่สองหารสมการที่หนึ่งฝั่งซ้าย ก็คือ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสามหารด้วย เอ หนึ่ง นะคะซ้ายหารซ้ายฝั่งขวา สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ด หารด้วย สองนะคะอันนี้ตัดไปนักศึกษาจะหา R ได้เท่ากับ สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็เป็นคูณด้วยหนึ่งส่วนสองตัดไปนะคะเพราะนั้นก็จะหา R ได้เท่ากับ เอ่อ R กำลังสามนะคะ R กำลังสามจะเท่ากับ แปดส่วนยี่สิบเจ็ด แปดส่วนยี่สิบเจ็ดมาจากอะไรยกกำลังสามมาจากสองส่วนสามใช่ไหมคะสองยกกำลังสามได้แปด สามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดดังนั้นเราก็จะทราบว่า R เท่ากับ สองส่วนสาม ตกลงเราหา เอ หนึ่ง ได้เท่ากับสองนะคะ แล้วก็หา R ได้เท่ากับ สองส่วนสาม เราต้องการพจน์ที่แปดใช่ไหมคะพจน์ที่แปดคือ เอ หนึ่ง R ยกกำลังเจ็ดเราก็แทนค่าลงไปก็เป็นสองคูณกับเศษสองส่วนสามยกกำลัง เจ็ดนะคะ เราก็หาพจน์ที่แปดได้ตามที่เราต้องการค่ะ
ที่นักศึกษาได้ชมจบไปนะคะก็เป็นการสรุปเนื้อหาในส่วนของลำดับเลขคณิตและลำดับเลขาคณิตค่ะซึ่งนักศึกษาก็คงจะได้ความรู้นะคะแล้วก็นำไปใช้ในการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะวันนี้คงจะต้องจบท้ายด้วยการให้กำลังใจนักศึกษานิดนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเรียนไม่เข้าใจและจะท้อแท้ไปกันใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ก็อยากให้กำลังใจนะคะว่าอย่าไปท้อแท้เลยนะคะวิชาคณิตศาสตร์ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะเพียงแต่ว่านักศึกษาต้องมีความอดทนแล้วก็มีความพยายามนิดนึงนะคะ ค่อยๆอ่านแล้วค่อยๆทำความเข้าใจนะคะโดยเฉพาะถ้าเรามีเทปอย่างนี้เราก็เปิดดูหลายๆครั้งนะคะเราก็จะเข้าใจ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาถามก็ได้นะคะ
ค่ะนะคะทางสถาบันก็ยินดีที่จะพูดคุยกับนักศึกษาอยู่แล้ว
ค่ะยินดีที่จะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะค่ะก็คิดว่านะคะนักศึกษาก็คงจะได้กำลังใจจากอาจารย์มีกำลังใจในการเรียนต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับรายการหน้าต่างทางไกลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษานะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นี้และรวมไปถึงวิชาอื่นๆด้วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะวันนี้ดิฉันและอาจารย์กนกวลีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ